สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จหลังเปลือกไม้นะครับ พิมพ์พระประธาน หลังกาบหมากลักษณะด้านหลังของพิมพ์นะครับ ขอบข้างปีแยกเป็นธรรมชาตินะครับ ใบหน้าดังผลมะตูม เกศทะลุซุ้ม รอยปีแตกดังงาช้างนะครับผม เมื่อพระหดตัวตามกาลเวลาลายไม้กระดานนะครับ จะดูละเอียดและลึกขึ้นเหมือนลายกาบหมากนั่นเอง ที่แห้งและหดตัวรอยปีแตกของเนื้อพระสู่ไปทางเดียวกันนะครับ ส่วนรวมลึกจะเกิดจากการกดทำให้เห็นการหดตัวของเนื้อมวลสารชัดเจนนะครับผม หาเครื่องทุ่นแรงใกล้มือเช่นไม้กาบหมากตอกไม้ไผ่ สิ่งสำคัญเหนือกว่าการสะสมก็คือพระเครื่องตามความชอบและศรัทธา แล้วนั้นคือการอนุรักษ์นะครับ พุทธศิลป์ของพระเครื่อง เพื่อส่งต่อเรื่องราวความเจริญในพุทธศาสนา ขอบเรียบ การแตกลายงา ส่วนเนื้อแกร่งจะแตกลายงาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างลึก จัดคล้ายๆลายงาที่เกิดจากเนื้อขนมตุ๊บตับนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อนุ่มจะแตกลายงาอ่อนๆนะ คล้ายๆจะแตกลายงาแต่ยังไม่แตกจริงๆนะครับ เช่นเดียวกับเนื้อกระจายกัน ด้านหลังมีลักษณะเหมือนเปลือกไม้สวยงาม มองเห็นผงพุทธคุณต่างๆบนผิวองค์พระนะครับ ขอบข้างปีแตกดังหนอนด้น ความละเอียดจะกลายเป็นมูลลักษณะเด่นนั่นเองสำหรับเนื้อนุ่มแต่สำหรับเนื้อแกร่งนะครับ ซึ่งมักจะมีเม็ดแร่และมวลสารจับกลุ่มเป็นหย่อมๆเห็นไหมครับ ตามองค์พระคล้ายเนื้อขนมตุ๊บตับจึงนับว่ามวลสาร ความฉ่ำเป็นเนื้อนุ่มจะเป็นความฉ่ำเองภายในส่วนลึกของเนื้อแต่สำหรับเนื้อแกร่งเช่น การแตกลายงาผิวแป้งโรยพิมพ์วรรณมนเห็นไหมครับ แตกสวยงาม มีวรรณปูนขาวสลับปะปนนะครับ ผิวเนื้อส่วนหน้านั่นเองนะครับ พระสมเด็จนี้เมื่อซูมไปใกล้ๆแล้วจะเห็นอะไรบ้างเอ่ย ความสวยงามของพิมพ์พระและมวลสารต่างๆ เห็นไหมครับ ส่วนตัวชอบพระสมเด็จที่ส่องดูแล้วเนื้อในใสคล้ายกับหินอ่อนอย่างเช่น พระสมเด็จองค์นี้นั่นเองนะครับ ปูนเปลือกหอยที่นำมาสร้างเป็นมวลสารหลักในการกดแม่พิมพ์เกิดปฏิกิริยาทางเคมีตามธรรมชาตินะครับ ขอบข้างปีสวยงามเวลาที่ยาวนานทำให้เนื้อพระคล้ายกับหินอ่อนนั่นเอง เมื่อเหมือนกับหินอ่อนต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเห็นไหมครับผงพุทธคุณเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ โอ้โห พระสมเด็จวัดระฆังมีพุทธคุณมากนะครับ ดูรอยปีกแตกนะครับทำให้เป็นพระอันดับต้นๆที่คนไทยต่างก็รู้จักเป็นอย่างดีสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะครับ ผงพุทธคุณเห็นไหมครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นปูนที่ป่นละเอียดมีขาว ไม่ว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยหรือปูนเพชรปูนกังใสนะครับ ผงธูปจะทำให้เนื้อออกสีขาวขุ่นนั่นเอง ปีแตกตามธรรมชาติมีแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะครับ แร่ซุ้มกอ และด้วยความต้องการของครอบครองเพื่อบูชานะครับ ให้เกิดพุทธคุณทำให้พระสมเด็จมีราคาสูงขึ้นนั่นเอง เนื้อขาวมุน เนื้อขาวมันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ หากดีเป็นประโยชน์ก็แชร์ต่อด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ